นี่หงเนี่ยจะกลายขึ้นมาเป็นได้เปรียบเลยถือว่าได้เปรียบไหมอย่างนี้หรืออะไรก็ไม่แน่นอน
มันไม่แน่นอนค่ะ
ไม่แน่นอนนะฮะทำสิบแปดนะครับไม่ต้องยี่สิบห้าคะแนนเต็มจบเลยเรียบร้อย
จะพยายาม
พร้อมนะฮะกำลังจะรู้ผลนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเป็นสุดท้ายแล้วพลิกไปพลิกมาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับช่างเล็กแล้วก็สะดุดไปที่คุณแซนดี้หงมันก็เป็นไม่ได้หรือว่าคุณแซนดี้หงทำเต็มไปเลยสมศักดิ์ศรีคว้าไปอีกหนึ่งแสนด้วยนะครับเข้าประจำที่เลยครับ เอาละฮะ ตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่ช่างเล็กนะยืนแท่นรออยู่นะครับที่เบียร์ช้างแล้วก็สามล้านกับตำแหน่งนะครับที่เป็นที่สุดแห่งปีในครั้งนี้นะครับแล้วก็คุณแซนดี้หงนะครับอยู่ที่แท่นของคาราบาว เอ็กซ์ โอ นะครับ ต้องการเพียงสิบแปดคะแนนเท่านั้นนะฮะทางด้านนี้นะครับสะดุดผิดก่อนนั้นไม่ได้เลยนะครับกำลังจะจบลงนะครับสามวินาทีตุ๊กตาบาร์บี้ครับ เมื่อผู้นำนะฮะนำแล้วก็ทำไว้เพียงสิบเจ็ดนะฮะคุณแซนดี้หงต้องถือว่าได้เปรียบได้เปรียบเพราะสามารถดีไซน์ให้เล่นอย่างน้อยๆให้ได้สิบแปดคะแนน แต่ถ้าไม่ถึงสิบแปดหรือไม่ถึงสิบเจ็ดผิดขึ้นมาเมื่อไหร่แพ้เหมือนกัน ยังไม่ทราบนะท่านผู้ชมนะฮะว่าจะออกทางด้านไหนนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีโอกาสนะฮะแต่ก็ต้อง ตอบให้ถูกนะครับ บาร์บี้ครับชื่อว่าอะไรครับทั้งหมดมียี่สิบห้าคะแนนพร้อมคะแนนที่หนึ่ง ไปครับ
Lady Liberty ค่ะ
ถูกต้องนะครับ ต้องการสิบแปดคะแนนนะครับ คะแนนที่สองนะครับกำลังจะไต่ขึ้นไปเป็นตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะครับคุณแซนดี้หงจะทำสำเร็จหรือไม่คะแนนที่สองครับ ไปครับ
The Tango ค่ะ
ถูกต้องนะครับ คะแนนที่สามครับ ไปครับ
Morning Sun Princess ค่ะ
ถูกต้องนะครับ เธอจะเป็นแชมป์ประจำปีนี้ได้หรือไม่นะครับกำลังจะรู้ผลนะครับคะแนนที่สี่ครับ ไปครับ
Silken Flame ค่ะ
ถูกต้องนะครับ อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับคะแนนที่ห้าครับ ผิดไม่ได้นะครับต้องการสิบแปดคะแนนพอครับคะแนนที่ห้าครับ ไปครับ
Lounge Kitty Number One White Tiger
ถูกต้องนะครับโอ้โหมาเป็นชุดเลย ห้าแล้วนะครับ ผิดไม่ได้นะครับไม่ถึงสิบเจ็ดผิดไม่ได้นะครับต้องการสิบเจ็ดเป็นอย่างน้อยคะแนนที่หกครับ ไปครับ
Wonder Woman ค่ะ
ถูกต้องนะครับ คะแนนที่เจ็ดครับ ไปครับ
Solo in the Spotlight ค่ะ
ถูกต้องนะครับ โอกาสมากนะฮะในการที่จะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีในปีนี้นะครับ คะแนนที่แปดครับ ไปครับ
Pink Spender ค่ะ
ถูกต้องนะครับ กำลังจะจบลงแล้วนะฮะไปเรื่อยๆแล้วนะครับคะแนนที่เก้าครับ ไปครับ
ปาปิยองค่ะ
ถูกต้องนะครับเอานะครับ ต่อไปเป็นคะแนนที่สิบนะครับ พร้อมนะครับ ไปครับ
เวอร์ซาเช่บาร์บี้ค่ะ
ถูกต้องนะครับสิบแล้วครับ ต้องการเจ็ดคะแนนเสมอแปดคะแนนชนะนะครับ ห้ามผิดนะฮะผิดไม่ได้นะฮะอย่าให้อะไรมันสะดุดนะครับ สิบเอ็ดครับ ไปครับ
เอมบิลี่บาร์บี้ค่ะ
ถูกต้องนะครับเอานะครับสิบเอ็ดแล้วนะครับ คะแนนที่สิบสองครับ ไปครับ
The Rose ค่ะ
ถูกต้องนะครับเอานะครับ อีกห้าเสมอหกชนะ เส้นชัยมาใกล้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับคะแนนที่สิบสามครับ นะครับ
Princess of Korea Court ค่ะ
ถูกต้องนะครับเอานะครับ คะแนนที่สิบสี่ครับใกล้กันมาเรื่อยๆแล้วนะครับอย่าสะดุดพลาดนะครับตำแหน่งแชมป์ถือว่ามีโอกาสมากแล้วนะครับสิบสี่ครับ นะครับ
ดาเลียช้อปปิ้งควีนค่ะ
ถูกต้องนะครับยังได้อยู่นะครับ และนี่คือสิบห้าครับ ใกล้กันมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ
Hard Rock Cafe Number Two ค่ะ
ถูกต้องนะครับ ใกล้เส้นชัยมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นหมดก็ได้นะครับต้องการสิบแปดคะแนนเท่านั้นนี่คือสิบหกครับ นะครับ
โมดรีดุกซ์ค่ะ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ และถึงวินาทีที่สำคัญนะครับถ้าได้คะแนนนี้ปิดประตูแพ้นะครับต้องได้คะแนนนี้เท่านั้นก่อนนะครับ แล้วมันลุ้นคะแนนชนะนะครับคะแนนที่จะเสมอครับทางด้านนี้คะแนนที่สิบเจ็ดครับพร้อมนะครับ นะครับ
Beauty ค่ะ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ เวลานี้ปิดประตูแพ้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิบเจ็ดทั้งหมดนี้ ต้องการอีกคะแนนเดียวเท่านั้น ผิดไม่ได้ ห้ามผิดนะครับ ถ้าผิดถือว่าเสมอเลยนะครับห้ามผิดเลยนะครับต้องการคะแนนเดียวนะครับ นี่คือคะแนนที่จะใช้ชนะนะครับ ได้หรือไม่ได้นะครับ สุดยอดไปนะแห่งปี นะครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามนะครับเอานะครับ เอานะครับ ต้องการอีกคะแนนเดียวเท่านั้น ผิดไม่ได้ ห้ามผิดนะครับ ถ้าผิดถือว่าเสมอเลยนะครับห้ามผิดเลยนะครับต้องการคะแนนเดียวนะครับ นี่คือคะแนนที่จะใช้ชนะนะครับ ได้หรือไม่ได้นะครับ สุดยอดไปนะแห่งปี ไปครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามนะครับเอานะครับ เอานะครับไม่แน่นอนแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับข้ามไปแล้วนะครับ
ขอลองได้ไหมคะ
ถ้าหากว่าข้ามไปหมดนะฮะเสมอได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดผิดขึ้นมาก็เสมอได้นะครับ แม่ยังไม่แน่นอนต้องการคะแนนเดียวนะครับทำไมถึงว่าสวนคำเลยนะฮะข้ามเลย
My First Barbie หรือเปล่าคะ
My first Barbie ครับแต่ทำไมสวนข้ามไปเลยนะฮะเสียดายมากเลยนะฮะ แต่ไม่มั่นใจข้ามไปก่อนเรายังมีโอกาส
คือ
โอ้โหไม่งั้นนี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าได้นะฮะไปลุ้นคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนนะฮะแล้วก็พิเศษอีกหนึ่งแสนผมมองข้ามช็อตไปเลยนะฮะแต่เวลานี้ผมก็กลับมามองใหม่ว่าไม่แน่ซะแล้วนะครับเพราะว่า คุณบุญมานี่ชื่อบุญมานี่อาจจะข้ามไปหมดก็ได้หรือผิดมาเสมอนะฮะอาจจะมีข้อพิเศษทั้งหมดนี้ต้องการคะแนนเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อจะเป็นชัยชนะสุดยอดแฟนแท้แห่งปีนะฮะ จะเป็นคะแนนนี้หรือไม่ถ้าไม่ได้ก็ต้องข้ามไปเอาอีกนะฮะ พร้อมนะครับ จะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีจะเป็นบาร์บี้หรือไม่พร้อมนะครับต้องถูกเท่านั้นนะครับ นะครับ
ข้ามค่ะ
ฮะ โอ้โห กำลังเกิดอะไรขึ้นครับไม่แน่แล้วนะฮะ ช่างเล็กได้มีโอกาสขึ้นมาแล้วนะครับ มีเวลาอยู่นะฮะแต่ว่าบังเอิญเจ้าตัวอาจจะเห็นว่ายังมีโอกาสหลายคะแนนนะเลยข้ามไปก่อนนะฮะ ลองลองดูไหมฮะ Sit inside โอ้โหข้ามนะครับ ต้องการคะแนนเดียวเท่านั้นนะครับ วิธีการของคุณแซนดี้ของทำอะไรยังไงหรือเปล่าตอนนี้
คือ ไม่แน่ใจอะค่ะเลยไม่อยากเสี่ยงตอบค่ะ
ไม่แน่ใจข้ามดีกว่า คือถ้าผิดนี่มันจบเลยถ้าข้ามยังได้ลุ้นอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โห มันไม่แน่ใจมันยากยังไงเดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมหน่อยเพราะว่าสองสองตัวนี้มันยากยังไง
ทั้งสองตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าไม่ได้แกะมาเล่นเนี่ยจะไม่ทราบเลย เพราะว่าตัว My First Barbie เนี่ยอยู่ในแพ็กเกจของเขาเนี่ยมันไม่มีของขวัญให้เล่น
โอ้โหเราไม่มีทางดูรู้นะครับว่ามันยากหรือไม่ยากอย่างไรนะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วเราก็ยากไปหมดนะต้องถามคนที่รู้จริงๆว่าทำไมมันยากยังไงนะ โอ้โหข้ามไปสองต้องการคะแนนเดียวเท่านั้นเองนะครับ จะได้หรือไม่ได้นะครับข้ามไปจนกระทั่งเราปอดแล้วนะฮะตอนนี้ จะได้หรือไม่ได้นะครับ ไม่รู้อันนี้จะข้ามหรือจะถูกครับตอนนี้ แต่ถ้าผิดไม่ได้นะผิดหยุดเลยนะฮะไม่มั่นใจนะข้ามมันดีอยู่แล้วเพราะนะครับจะได้หรือไม่ได้นะครับ ชัยชนะนะครับสุดยอดแบบนั้นปีจะจบไหมครับ ไปครับ
ออสการ์เดลาลองต้า
ถูกต้องครับ จบเรียบร้อยเลยเดินไปหาคุณแม่แล้วเรียบร้อยกราบแล้วนะครับเรียบร้อย โอ้โห ยืดเยื้อมาสองช่องนะครับ และในที่สุดนะครับ ปีนี้นะครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะครับเป็นคุณแซนดี้หงนะครับ แล้วก็เข้าไปโผหาคุณแม่นะฮะแล้วคุณแม่นี่ก็ลุ้นมาอย่างเต็มที่เลยทีเดียว ทั้งญาติโยมต่างๆวันนี้ที่ผมมาสองท่านนั่นเองนะครับ โอ้โห ต้องถือว่าสุดยอดเลยทีเดียว แม่และนี่ก็คือบรรยากาศต่างๆนะครับปลายปีนะฮะหรือว่าต้นปีนะฮะก็จะต่อเนื่องมาอย่างนี้ตลอดไปเลยทีเดียวนะฮะทุกคนก็ยินดีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศต่างๆสำหรับผู้ที่ชนะนะครับ น้ำตาแห่งผู้ชนะได้เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับแล้วก็จะได้รับทราบเห็นภาพต่างๆเหล่านี้
ครับ
ก็เป็นบรรยากาศที่ สดๆทางด้านนี้เลยนะครับปรบมือให้ช่างเล็กบุญมาด้วยนะครับ แม่ทำเราเสียวไส้กันอย่างเต็มที่ทีเดียว คุณเลิศเป็นไงบ้างอ่ะ
ลุ้นลุ้นแทบตาย
ลุ้นเลย
หัวใจจะวาย
หัวใจจะวายแล้วมันจะวายจริงๆด้วยนะฮะเป็นไงคุณแซนดี้ของตอนนี้เอาความรู้สึกของตัวเองบ้างดีกว่าเอาเรามีมาอยู่แล้วเป็นไงฮะ
สงสารก็
พูดไม่ออกแล้ว
อยากจะทำให้แม่ภูมิใจอะค่ะ
อยากให้แม่ภูมิใจแล้วตอนนี้แม่ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจมาก
ภูมิใจแค่ไหนครับ
ภูมิใจมากที่สุดเลย
มากที่สุดเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสุภาพสตรีท่านแรกนะครับที่เข้ามาคว้าชัยชนะอย่างนี้นะครับ ช่างเล็กอยู่ไหนช่างเล็กอยู่ไหนไปไม่ได้ไปไม่ได้อยู่ทางด้านนี้นะฮะเอาพูดความรู้สึกขนาดนี้ของช่างเล็กบ้างช่างเล็กมีมาอยู่แล้ว
เก่งลูก
ครับในความรู้สึกของผมก็
อ่า
คุณแซนดี้หุงเก่งจริงๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าในข้อที่ตีโจทย์ตั้ง
เก่งจริงๆยอมรับยอมรับ
ไม่ต้องร้องแล้ว
เกือบร้อยตัวนะฮะ
อืม
ก็ยังยังรวมมาเหลือสองแล้วได้นะฮะก้าวเข้ามาถึงตรงนี้ก็ถือว่าขึ้นมาสูงพอประมาณนะเต็มที่แล้วครับ
ทำได้ เต็มที่แล้วนะครับ อย่าลืมว่านอกจากพวกเราที่อยู่ทางด้านนี้นะครับมีสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีจากนี่รุ่นพี่รุ่นพี่มีคุณป๋องนะครับปรบมือหน่อยนะคุณป๋องสุพรรณคุณวัชรพันธ์นี่ตั้งแต่ปีแรกเลยอ่ะคุณป๋องเป็นไงรู้สึกไงบ้างกับบรรยากาศการแข่งขัน
ครับ
นี่ก็ยืนลุ้นบิดพอสมควรเลยขนาดมี
ลุ้นมากเพราะว่า
พระมีเจ้า
ผมเชื่อทุกคนที่แข่งแฟนพันธุ์แท้เนี่ยที่ผ่านสามวิได้เนี่ยเก่งมาก
อืม
เพราะว่าผมแข่งหลายครั้งเองผมก็ยังตื่นเต้นเอาเนี่ยโอ้โห
บรรยากาศปีนี้เป็นไงบ้างฮะ
ปีนี้รู้สึกว่าก็เข้มข้นแล้วก็ได้ความรู้เยอะแล้วก็เก่งทุกคนเลย
ข้ามมาดีแล้วถ้าไม่ข้ามผิดไปจบ
ที่ผมดูอยู่
อืม
วันนี้ก็ ก็สมนะฮะสมศักดิ์ศรียังไม่ใช่ว่าช่างเล็กจะไม่เก่งมันอยู่ที่ทั้งโอกาสและทั้งจังหวะด้วยนะครับ
ของแต่ละท่าน
นะครับเดี๋ยวฟังพี่ครับพี่
อ่ามาคุณวัชรพันธ์บ้างเป็นยังไงฮะนี่รุ่นพี่ปีแรกเลยปีแรกนี่ไม่มีประสบการณ์ใดๆเลยนะนี่หลายๆคนได้มีโอกาสได้เห็นคนอื่นๆได้ได้เล่นปีนี้เป็นไงบ้างฮะดูอยู่ตลอดเลยครับเนี่ย
สนุกมากครับ
อ่า
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแซนดี้ด้วย
อืม
เออคุณแซนดี้เก่งมากในข้อคุณสมบัติ
อืม
คือสามารถทำได้ในภาวะกดดัน
ตรงนั้นบีบกลับมาได้ตรงนี้โอ้โหมันพลิกกลับมาได้เลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับก็น่ายินดีนะครับอีกครั้งนะครับคุณแซนดี้หงส์นะครับ และในโอกาสนี้ต้องขอเชิญคุณแซนดี้หงส์มาทางด้านนี้นะครับเพราะว่าจะเป็นการมอบรางวัลนะครับซึ่ง มานั่งดูอยู่ตลอดนะฮะแล้วก็แต่ละปีแต่ละปีก็โหลุ้นอยู่ตลอดนะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับที่จะมอบรางวัลตรงนี้นะครับตัวแทนจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตเบียร์ช้างครับคุณสมชัยสุทธิกุลพานิชครับ โอ้โหสวัสดีครับคุณสมชัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เป็นยังไงครับบรรยากาศต่างๆทั้งชมทั้งฟังผู้ ที่เข้าแข่งขันได้พูดถึงบรรยากาศต่างๆปีนี้เป็นไงฮะ
ปีนี้ทำให้ผมนึกถึงเหมือนปีแรกครับ
ปีแรกสุดทำไมฮะหมายความยังไงฮะ
โหสู้กันสุดฤทธิ์
มันหยดติ๋งติ๋ง
มันจะจริงๆครับเพราะเก่งทุกคน
นะฮะ แม่สุดท้ายก็ได้เป็นหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะตรงนี้นะครับเอานะฮะจากนี้ไปนะครับก็รางวัลอันยิ่งใหญ่นะครับบ้านจากโครงการบ้านพัดสอนความสวยที่เหนือกว่าคุ้มค่าด้วยคุณภาพหนึ่งหลังใหญ่นะครับรถยนต์ Mitsubishi Lancer หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้อีกหนึ่งคันนะครับรวมค่ากว่าสามล้านจากเบียร์ช้างนะครับมานะครับ มาเลยนะครับมานะครับรับเลยนะครับจากช้างครับ มานะครับนี่คือบรรยากาศนะครับสำหรับที่จะเป็นการชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะครับเป็นบรรยากาศการมอบรางวัลอย่างนี้นะครับคุณแม่มาด้วยดีกว่าคุณแม่คุณแม่มาเลยคุณแม่มาด้วยมาอยู่ใกล้ๆคุณลูกเลยนะครับมามานะฮะต้องกอดคุณแม่คุณแม่คุณลูกก็บอกว่าอยากจะให้คุณแม่นี่ภาคภูมิใจคุณแม่บอกว่าภาคภูมิใจจริงๆสองแม่ลูกคู่นี้เนี่ยเขาจะมีการต่อว่ากันบ้างกอดกันบ้างชมกันบ้างนะฮะก็ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักนอกจากในเรื่องราวของการแข่งขันความรู้ก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวด้วยทีเดียวนะฮะคุณแม่หลวงอยากจะพูดอะไรครับสุดท้ายแล้วครับ
อยากจะขอบคุณ คุณปัญญาแล้วก็ทางทีมงาน ที่ คิดรายการดีๆขึ้นนะคะแล้วก็ ตัวเองทำให้แม่ภูมิใจ มันมีค่ามากกว่าของรางวัลอีก
อืม
ที่สำคัญก็อยากจะขอบคุณ กองเชียร์ทุกๆคนค่ะ
อ่ายินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะทุกท่านที่ร่วมแข่งขันนะครับแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะทางช้างนะฮะพบกันใหม่เลยนะครับ ศุกร์หน้าก็จะเป็นโฉมใหม่นะฮะของทางสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะครับชมต่อกันเลยนะครับขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ